ถ้าพูดถึงจังหวัดระยองในมุมมองของใครหลายๆคน คงจะคิดถึงแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ นับตั้งแต่ค้นพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเมื่อ 40 ปีก่อน นอกจากนี้ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ชายหาดสวย ยาว เลียบขนานไปกับอ่าวไทย และสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้นึกถึงจังหวัดระยองอีกอย่างหนึ่งก็คือ การได้มาริมรสผลไม้ชั้นยอด และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายน เป็นหนึ่งในแดนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการทานผลไม้ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของตำบลตะพง ด้วยภูมิศาสตร์ชุมชนโดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มสลับกับดอกลูกฟูก มีภูเขาอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตำบล มีชื่อเรียกว่า เขายายดา และเขาพระบาท ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งกำเนิดของคลองหลายสาย ผ่านตำบลตะพง และลงสู่ทะเลอ่าวไทย ประชากรส่วนใหญ่ในตำบลตะพงประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย โดยมีจำนวนประชากรโดยประมาณ 20,035 คน 10,477 หลังคาเรือน ตำบลตะพงมีพื้นที่ครอบคลุม 16 หมู่บ้าน เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 55.93 ตารางกิโลเมตร ตำบลตะพงใช่ว่าจะมีแต่อาชีพเกษตรกรรมและค้าขายเท่านั้น ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน รวมถึงจังหวัดระยองอีกด้วย ชายหาดแม่รำพึง แหล่งพักผ่อนหย่อนใจของคนระยองและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง มีความสวยงาม มีลักษณะเป็นหาดทรายขาว ทอดยาวเป็นระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคนต่อปี สวนผลไม้เป็นพื้นที่ของชาวสวน โดยเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิดสวนชวนชิม ลิ้มรสผลไม้ชั้นยอด รสชาติดี สดๆ ใหม่ๆ ที่เพิ่งเก็บจากต้นมาให้ได้ทานกัน โดยปัจจุบันมีสวนผลไม้เปิดให้เข้าชมประมาณ 10 สวน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเจ้าของสวน และชาวสวนใกล้เคียงเป็นอย่างมาก เขายายดาเป็นพื้นที่เหมาะแก่การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อให้ประชาชนรู้จักรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ต้นไม้ ลำน้ำต่างๆ เนื่องจากอยู่ติดเชิงเขา ซึ่งมีลำน้ำลำห้วยไหลผ่าน ความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ก็ยังมีอยู่มาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลตะพง ตลาดกลางผลไม้ตะพง เป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าทางการเกษตรที่สำคัญของจังหวัดระยอง มีเนื้อที่ 49 ไร่ โดยมีผลผลิตหลักคือ ทุเรียนประมาณ 2,000 ตันต่อปี เงาะประมาณ 3,000 ตันต่อปี มังคุดประมาณ 3,000 ตันต่อปี และยังเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยอง องค์การบริหารส่วนตำบลตะพงได้พัฒนาเพื่อประชาชนจากการดำเนินงานที่มุ่งมั่นและทุ่มเทในการใช้องค์ความรู้เพื่อการบริหารของนายทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง นายชกันคชรินทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง นายสลิดเรี่ยมทองรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง นายเกรียงไกรเดชเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง โครงการสำคัญจึงเกิดขึ้นเพื่อสร้างความสุขความก้าวหน้าสร้างชุมชนแห่งนี้ให้มีความเจริญอย่างยั่งยืนจนนำไปสู่วิสัยทัศน์แห่งการพัฒนาดังนี้ เป็นท้องถิ่นน่าอยู่เป็นแหล่งผลิตแปรรูปและศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าเกษตรและศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลตะพงตำบลตะพงนั้นยกฐานะจากสภาตำบลปี 38 นะโดยมีพื้นที่ทั้งหมด 55.93 ตารางกิโลเมตร หรือ 34,000 กว่าไร่ แบ่งเขตการปกครองทั้งหมด 16 หมู่บ้าน มีครัวเรือนทั้งหมด 10,033 ครัวเรือน ประชากร 21,000 เศษ ซึ่งเป็นตำบลที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ นโยบายที่ดำเนินการก็คือ จะดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกสบายทำงานอย่างโปร่งใสข้าราชการทุกคนต้องน้อมรับนโยบายแล้วก็ปฏิบัติดูแลพี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง โครงการหลักๆที่ทำมา ทำบ้านเมืองมีความสะอาด แล้วก็มี การจัดการสาธารณูปโภคอย่างพร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นประปาไฟฟ้าสาธารณูปโภคนั้นเราดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เน้นเรื่องการศึกษาเราพัฒนาเรื่องการศึกษาในเขตพื้นที่เราอย่างครบวงจร ส่วนอนาคตต่อไปถ้ามีการเปลี่ยนแปลงฐานะของเทศบาล เราจะมีโครงการที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องคือสร้างโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการแล้วนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่ให้ประชาชนได้ใช้โรงพยาบาลอย่างคุ้มค่า แล้วก็เป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีมาตรฐานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหาดแม่ลำพึง ไม่ว่าจะเป็นถนนผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางนะครับ ก็จะทำให้เป็นตลาดที่มีมาตรฐานครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาเยี่ยมหรือมาทัศนศึกษาดูงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับ ผมในนามของผู้บริหารต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้มาเยือนเรา หวังว่าโอกาสหน้าท่านคงมาเยือนเราอีกในอนาคตต่อไปครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่องค์การบริหารส่วนตำบลตะพง เราทีมงานข้าราชการมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวตำบลตะพง
โครงสร้างการบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลตะพง ประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆ ที่พร้อมจะให้บริการประชาชนตำบลตะพง แบ่งเป็น1สำนัก 5 กอง ได้แก่
สำนักงานปลัดมีภารกิจรับผิดชอบงาน 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ประกอบด้วย งานบริหารทั่วไป งานบริหารงานบุคคล งานกิจการสภาและการเลือกตั้ง งานเลขานุการผู้บริหาร 2. ฝ่ายนโยบายและแผน ประกอบไปด้วย งานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานจัดทำงบประมาณ งานนิติการ งานทะเบียนพาณิชย์ งานส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ งานส่งเสริมการเกษตร งานธุรการ 3. ฝ่ายเทศกิจ ประกอบด้วย งานจัดระเบียบตลาดสด งานจัดระเบียบร้านค้าแผงลอย งานธุรการ 4. ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประกอบด้วย งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานรักษาความสงบ พนักงานทุกคนปฏิบัติงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลและบริการเพื่อประชาชนอย่างมีคุณภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้อำนวยการกองคลัง มีหน้าที่บริหารงานด้านการเงินการคลังของหน่วยงาน ภายใต้นโยบายการบริหารงานของผู้บริหารท้องถิ่น และระเบียบกฎหมายต่างๆ กองคลังแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ฝ่ายพัฒนาและจัดเก็บรายได้ ฝ่ายทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุ ฝ่ายการเงิน และฝ่ายบัญชี ดิฉันเน้นการบริหารงานเพื่อความถูกต้อง โปร่งใส และเป็นธรรม โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมและประชาชนตำบลตะพงค่ะ
กองช่างจะประกอบด้วย 3 ฝ่ายนะครับ ฝ่ายแรกคือฝ่ายออกแบบควบคุมอาคารนะครับ ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมอาคารและผังเมืองในเขตพื้นที่นะครับ ฝ่ายที่ 2 ก็จะเป็นฝ่ายก่อสร้าง ฝ่ายก่อสร้างก็จะคุมงานก่อสร้างตามข้อบัญญัตินะครับ ฝ่ายที่ 3 จะเป็นฝ่ายสาธารณูปโภค ก็จะประสานเกี่ยวกับงานสาธารณูปโภคกับหน่วยงานราชการต่างๆ และของหน่วยงานของเราเองนะครับ วิสัยทัศน์กองช่างตั้งใจปฏิบัติหน้าที่มีความโปร่งใส ใส่ใจให้บริการประสานความร่วมมือครับ
ครับสวัสดีครับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมปัจจุบันแบ่งโครงสร้างภายในเป็น3ฝ่ายฝ่ายแรกฝ่ายอนามัยและสิ่งแวดล้อมฝ่ายที่2ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและสาธารณสุขฝ่ายที่3ฝ่ายรักษาความสะอาด ภารกิจหลักของเราได้แก่การส่งเสริมสุขภาพการควบคุมป้องกันโรคการรักษาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่หน่วยงานของเรามุ่งมั่นในการสร้างเสริมสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล
กองสวัสดิการสังคมแบ่งหน้าที่ออกเป็น2ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายสวัสดิการและพัฒนาชุมชน และฝ่ายสังคมสงเคราะห์ โดยฝ่ายพัฒนาชุมชนมีหน้าที่ในการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมกลุ่มอาชีพและกลุ่มสตรีต่างๆ และฝ่ายสังคมสงเคราะห์มีหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยนะครับ โดยกองสวัสดิการสังคมมี หน้าที่ในการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ว่าการมีส่วนร่วมเป็นพื้นฐาน ประสานงานทุกเครือข่าย มีกิจกรรมที่หลากหลาย มากมายการบริการทำงานด้านสังคม
สวัสดีค่ะ กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านการศึกษาท้องถิ่น งานสันทนาการ งานศาสนา งานวัฒนธรรมท้องถิ่น งานศิลปะ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการศึกษาท้องถิ่น เป็นการบริการสาธารณะ ที่มุ่งให้ชุมชนได้รับการศึกษาและเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน
กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 5 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดตะพงนอก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดตะพงใน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดช้างชนสิริราชบำรุง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเนินเสาธง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดยายดา การดำเนินงานต่างๆที่ผ่านมาขององค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนั้น ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชน โครงการสัญญาณห่วงใยใส่ใจสุขภาพ หรือสายด่วนชีวิตที่เป็นการต่อยอดทางความคิดขององค์การบริหารส่วนตำบลตะพง เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยให้เข้าถึงบริการทางแพทย์อย่างทันท่วงทีที่เกิดเหตุฉุกเฉินและครอบคลุมทั้งตำบล และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีพุทธศักราช 2558
ที่ดีประเภททั่วไปกลุ่มองค์กร องค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 11 รางวัลได้แก่การบริหารส่วนตำบลตะพงอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง
องค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนั้น มุ่งมั่นเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้า สนองต่อความต้องการของประชาชน เพื่อให้มีศักยภาพสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคต ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน อันจะนำมาเพื่อประโยชน์สูงสุดร่วมกันอย่างแท้จริง ดังคำขวัญที่ว่า หาดแม่ลำพึงสวยสะอาด ตลาดผลไม้มากมี เขียวขจีเขายายดา กะปิน้ำปลามีชื่อ นามเลื่องลือคือตะพง